อืมอูไก่นะ
แต่มันหวานดีอะ
อืม อร่อย กลิ่นเค็มจากใครวิกเตอร์
อืม
<laughs> สวัสดีพี่ๆค่ะ คุณแม่ยังสวยโอ้ขอบคุณพี่อะไรนะพี่หนกพี่หนกนะคะพี่หนก
อืมเตอร์
<laughs> วิกเตอร์ไปแปรงฟัน
อืม
<laughs> คุณปู่ไม่อยู่เหรอคุณปู่อยู่ไหนอ่ะ
วิเลียวาดรูป
อ๋อคุณปู่ไปเรียนวาดรูป แต่มีอ้อน วันนี้แม่ไปถ่ายหนังมาโหอยากให้ดูมากหนังเรื่องนี้สนุกสุดๆแล้วแบบใช้พลังเยอะมากวันนี้ใช้พลังเยอะมากแต่เสร็จเร็ว
เนี่ย
เพราะว่าเราทำกันบ้านไป ตั้งแต่มีน้องสวยน่ารักโอ้ยขอบคุณมากค่ะน้องตอนนี้ได้เจ็ดเดือนแล้วค่ะ มีอีกคนอยากเห็นน้องของแสนดี
ไลฟ์คู่กันเลยไหม
อะไร
ไลฟ์เพจแสนดีคู่กันเลยไหม
อติอจิ อ่ะของคุณพ่อ
แล้วไม่มีที่ที่ตั้งอ่ะ
อ่ะฮะไม่มีอ่ะ ไม่รู้อยู่ไหน เป็นช่วงสักสองปี แม่ง่วงเพราะแม่แม่วันนี้แม่ใช้พลังเยอะมาก หนังเรื่องนี้นะคะเข้าทาง Netflix นะทุกคนเป็นหนังใหม่แต่ว่าน่าจะได้ดูปีหน้านู่นนะเพราะว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงแบบถ่ายทำ ลูกน่ารักขอบคุณค่ะ แสนดีขอบคุณค่ะ ทำไมเป็นเงี้ย แสนดีขอบคุณค่ะ มัน ได้แค่นี้อือหืออือหือดึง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 ฟิว ฟิว อุ้ย เฮ้เฮ้ปลาทิ่มปากแม่ อ่านไม่ทันเลย น้องนั่งเองได้หรือยังนั่งได้แล้ว แต่ว่าต้องจับนั่งนะคะเขายังไม่ได้แบบพลิกแล้วก็นั่งเองอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดจับนั่งอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มที่จะแบบตัวตรงได้แล้วนะคะ แต่ยังไม่สามารถนั่งแล้วจับของไปด้วยแล้ว มันมันมันได้บางทีอะแต่ว่ายังไม่ได้ขนาดนั้น นั่งได้แล้วนะคะ
มาแล้วเหรอ
ใคร อ๋อ
ได้เลย
โอเลี้ยงเหรอ ว้าว แพนกล้องไปทางคุณพ่อด้วย จ๋า สั่งน้ำพริกเหรอน้ำพริกทาง แอปเขียวนะคะแอปเขียวแอดบังออนหนึ่งนะคะ at b a n g o n หนึ่งอ่ะต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะ มองไม่เบื่อเลยขอบคุณค่ะพี่อะไรนะพี่แป้มพี่แป้ม เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายค่ะวันนี้เขาไปปาร์ตี้กันมาพ่อพาลูกไปปาร์ตี้กับเพื่อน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 พ่อนะคะแล้วก็คุณแม่ไปถ่ายหนังไปตอนเที่ยงเที่ยง ส่วนลูกไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆ เดี๋ยวให้พ่อ เก็บไปทำมีไหมไม่มีค่ะยังทำไม่เป็น
หวานเจี๊ยบ
ถ้ามีคนที่สอง <laughs> กินเก่งไหมคะแสนดีเหรอกินเก่งนะแสนอ่ากินข้าวเก่งแต่กินนมไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ไม่ได้แบบกินแบบดุขนาดนั้น <laughs> ช่วงนี้แม่ งานงานหนัก งานหนักหมายถึงว่าใช้พลังนะคะอย่างแบบหนังก็ต้องใช้พลังแบบเยอะมากแล้วพรุ่งนี้มีถ่าย ถ่ายโฆษณาอีก ตื่นดึกบ่อยไหมไม่ค่อยบ่อยแล้วนะเขาไม่ค่อยบ่อยถ้าเกิดปล่อยให้นอนยาวก็คือแบบก็ไม่ไม่มีแอะไม่มีไม่ค่อยเท่าไหร่ สวัสดีสวยเหมือนคุณแม่ขอบคุณค่ะแม่ดูสดใสเราวันนี้แม่ง่วงมากเลยนะแม่แบบ แม่ง่วงมาก เมื่อบ่ายไปถ่ายหนังแถวแถวคลองเตยนะ เขายังกินไอ้นี่กันอยู่เลยที่รักในชุมชนชื่อชุมชนแล้ว ชุมชนอะไรแถวแถวทางนู้นอ่ะคือเขากินวันไหลสงกรานต์กัน
กินอะไร หึ
ยังเป็นวันไหลสงกรานต์อยู่เลยนะ <laughs> ยังเป็นวันไหลสงกรานต์แล้วแบบมีร้องคาราโอเกะมีแบบกินกันริมถนน ขอบคุณค่ะหน้าสดใสตลอด <laughs> ขอบคุณค่ะแสนดีกำลังเมามันอยู่กับพี่ปลาอยู่นะคะวันนี้เป็นปลาทอดนะคะ สงกรานต์พระประแดงเมื่อกี้ปอไปแถวแถวคลองเตยอะ ถนนเชื้อเพลิงหรืออะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ วิขอบคุณพี่เล็กค่ะ เหมือนคุณปู่ล่ะเหมือนปู่ล่ะ ตอนนี้เจ็ดเดือนค่ะเจ็ดเดือน
อืมน่ากลัวจัง
ผมร่วงเปาผมไม่ร่วงเลยหนูผมไม่ร่วงเลย เป็นความโชคดีนะแต่ปกติแล้วเป็นคนที่ผมหนามากเป็นคนผมเยอะนะฮะแต่ สังเกตตัวเองแล้วก็คือไม่ผมไม่ร่วง <coughs> ถนนเชื้อเพลิงเออใช่เปาเปาไปถ่ายแถวๆนั้นแล้วเปาก็เห็นพี่ๆแบบ ยังใส่เสื้อสงกรานต์กินเลี้ยง เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายค่ะ ผมขึ้นใหม่เหรอแสนดีเหรอ แสนดีนี่ก็ผมขึ้นตรงเนี้ยตรงเนี้ยผมขึ้นเยอะแต่แต่เขาตรงเนี้ย ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ มีท่อประปาสองข้างพระประแดงคืออะไร แสนดีนะเหมือนคุณย่า <laughs> เหมือนเหมือนไปทางพ่อไปทางย่า กี่เดือนแล้วเจ็ดเดือนแล้วค่ะ อะไรอะ แสนดีก็ตกใจ อือหือ ไม่ทิ้งนะคะไม่ทิ้งนะคะวายนี่ไงนี่ไงนี่ไง แม่รู้จังหวะ แม่รู้จังหวะแสนดีจะโยนใช่ไหมล่ะ แม่เก็บทันนะ ดึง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 อาจับปูดำละขยำปูนาเอ้าจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปจะโอละเฮนอนเปหลับไปจะโอละเฮนอนเปหลับไป เอ้ยคว่ำนะคว่ำนะโทรศัพท์คว่ำนะ สวัสดีพี่ๆไงคะบ๊ายบายบ๊ายบายพอจะเริ่มบ๊ายบายได้แล้ว บ๊ายบายยังไงคะลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย อืม ขอบคุณค่ะขอบคุณสติกเกอร์ค่ะ แสนดีขอบคุณไงคะลูก ขอบคุณค่ะ อือหือ แสนดีน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ นี่ เอ๊ะ อืม ขอบคุณใจเลยคุยกับพี่ๆไหมคะ จะคุยอะไรกับพี่ๆดีคะ ร้องเพลงให้พี่ๆฟังไหมคะ ร้องไหม ร้องเพลงอะไรดีนะตุ้มต้วมเตียมเตียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ ลูกไข่กันนะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบมากระดึบกระดึบไป บนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แสนดีไลฟ์แสนดีไลฟ์ไหนล่ะที่ช่องแสนดี กระดึบ <coughs> กระดึบ
ยิ้มหวานนะคะ
จะไลฟ์คู่กันเลยเนี่ย
ยิ้มหวานกันเลยเหรอ
นะดิ วางข้างๆกันเนี่ย
ไปเที่ยวไหนมาเนี่ยวันเนี้ย
ไปไหนคะ
ไปเที่ยวไหนคะไหนเล่าสิ เล่าให้ป้าฟังสิ
หืม
เอ๊ะอย่างนั้นเลยเหรอมันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
สนุกไหมลูกวันเนี้ย
นึกถึงแล้วมันสนุกมากเลยค่ะ
โอ้มันสนุกเลยเหรอคะเจอเพื่อนกี่คนล่ะ ฮะ
เจอเพื่อนกี่คนลูก โอ้เจอเพื่อนกี่คนคะลูกไหน
เจอเพื่อนกี่คนคะนับเหรอ
โอ้โหมีเพื่อนชื่ออะไรบ้างอะจำได้ไหม
โอ้สนุกอย่างนั้นเลยเหรอโอ้ย
โอ้มันสนุกมากเลย
จะนึกไม่ออกเลยว่ามันจะสนุกขนาดไหนคะเนี่ย
เอออ๋อ <laughs>
<laughs>
โอ้อย่างนี้เลยเหรอหนูไปกรี๊ดอย่างนี้กับเพื่อนไหม
กรี๊ดอย่างนี้เหรอคะ
อื
กรี๊ดขำอย่างนี้เลยเหรอคะ
ม กรี๊ดขำเลย
เหรอ
ใช่ไหมเพื่อนชื่ออะไรบ้างเรลินเพื่อนชื่อเรลินค่ะ
แล้วชื่ออะไรอีกคะ
ฮะ
ฮะ <laughs> แล้วชื่ออะไรอีกคะ
ฮะโอ้ ขอบคุณค่ะ
ไหนเล่าสิคะ
โอ้เหนื่อยเหนื่อยมากเลย
อืมนึกแล้วเหนื่อยเหรอคะ
มันง่วงใช่ไหมล่ะ
นึกแล้วเหนื่อยเหรอ
อืมอุ้ย
<laughs>
แล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีก
ทำไมตาฉ่ำล่ะ
มี <laughs> ง่วงง่วง
อืม
อู้
นึ
มีเพื่อนชื่อเรลินแล้วมีเพื่อนชื่ออะไรอีกคะ
นี่อะไรอีกคะ ฮะ
เยอะเลยค่ะ
<laughs> จำไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้เลยล่ะค่ะ
ขอนึกก่อนนะมีใครบ้างวะ
อ้าว
<laughs>
วันนี้มีเรลินมี
อืม
มูเก้น
หมูหมูเก้นลูกใคร
โอ้โห
มูเก้นอะไรแชมป์มันชอบรถ
อ๋ออ๋อหมู
ฮะ
มันชอบรถ
เก้น
<laughs> หมูเกนโอเค
มูเก้น มูเก้นของแต่งชุดแต่งฮอนด้า
สุดแต่ง <laughs> สุดแต่ง
มูเก้นโมนา
อ๋อ
โมนานี่คือในเรื่อง Fast
อ๋อ
Fast Tokyo Drift มันมีรถ
อ๋อ
รถคันหนึ่งชื่อว่าโมนาลิซาก็เลยตั้งชื่อโมนา
อ่าโมนา
คนสุดท้ายเมีย
เมีย
เมียน้องโทเรโต้
ทำไม แก๊งฟาสเนี่ย
อะไรบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะถ้ามึงลูกลูกคนที่สี่ต้องชื่อโทเรโต้แหละกูว่า
แก๊งนี่มันแก๊งฟาสเนี่ยใช่ไหมคะ
แล้วมีใครอีกนะ
พ่อชอบรถ ใครอีก
เมื่อกี้เรลินไปแล้ว
เลลินแล้วใครอีกคะมาสามคน
มีพี่
โม
แล้ว
พร้อม
เกน
พี่พร้อม
พี่พร้อม
พี่พร้อมพี่พร้อมอายุเท่าไหร่
จะสองขวบแล้ว
อื
ขวบสิบ
ม
อืม
เดือนพี่พร้อม
อ๋อ
พี่พร้อมนี่ลูกใครฮะ
มี ลูกเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อปอม
นี่นี่เพื่อน อาร์ เอส เหรออ๋อ
อ่า
อ๋อ
วันนี้อ๋อแล้วก็โอมไอโอมมา
อืม
โอมมานั้นชอบกินไวน์
เนี่ยชื่ออะไร
ตั้งชื่อเมอร์โลกับมองมอลเบก คือมองบลังอ่ะ
<laughs> มอง <laughs> ชื่อวายอะ
เขาชื่อวาย
โคตรยาก โคตรยาก
ยากมาก
แล้วก็ ลูกใครกะ ขอดูรูปสิลูกใครวะ
ยากมาก
นี่คือไป meeting ครั้งแรกเจอเพื่อน
เออ ใช่ไหมคะ
เมาทั้งคู่แน่ๆเขาบอก
หนูอายุน้อยสุดไหมคะ
<laughs> เมานะ
หืม
หนูมีคนอายุน้อยสุดเท่าไหร่
เราเนี่ยแหละ
เราน้อยสุดอ๋อเราเจ็ด
เราน้อยสุด
เพราะว่ามีเด็กกว่านี้ลูกโมโมเอะ
เดือน แต่ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามาอันนั้น
เพิ่งคลอด
ไหนพี่เอิร์ธถ่ายถ่ายรูปรวมหน้าเพื่อนไหม
อันนั้น รวม
โชว์ไหมโชว์ไหมให้ดูหน่อยเดียว
ลูกโมโมเอะก็คนโตมา
อืม
คนโตชื่ออะไรนะ
น้องผู้หญิง
คนโตชื่อโมเน่
อ๋อโมนี่
คนที่สองจำชื่อไม่ได้มั้ง
สวัสดีคุณป้าค่ะป้าหนูจากนอร์เวย์ค่ะ
ครบแล้วครบแล้วหมดละ
อุ้ยอยากกินแซลมอนจากนอร์เวย์
<laughs> นี่ค่ะหนูกินแซลมอนอยู่
<laughs> นี่ไงเนี่ยปลาแซลมอนนะคะเนี่ย
<laughs>
หนูชอบกินปลามากเลยนะตอนนี้กินข้าวแล้วเขาชอบกินข้าวกับปลาปลาปลาปั่น
เลื่อนดูได้ แต่ดีเด็กสุดค่ะในนั้นอะ
เด็กซูแสนดีเล่นกับพี่ๆแสนดี
เออ
แต่เซนดีไม่ร้องเลยนะ
happy มากเลยเก่งมาก วัน
เออ
แค่ไม่กินนมอย่างเดียว
นี้เข้าสังคม
ไม่ไม่คุ้น
<laughs> ว่าตื่นเต้นอยู่ไงเขาก็เลยไม่กินนม
หน้าเพื่อน
พี่อิงน่าไม่เคยเจอกลุ่มนี้
ไม่เคยเจอเนาะ
สาวสุพรรณค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งพริมอันนั้น
อืม
อันนั้นมาชิมลาง
มาชิมลางมาดูไว้ก่อน
มาดูไว้ก่อนว่าเป็นไงแต่ละคน
อ๋อยังไม่ได้เอาลูก
เขาท้องอยู่เหรอ
ยัง
มา
อ๋อ
กำลังวางแผนว่าจะมี
อ๋อโอเค
อ๋อ
แต่มาชิมลางก่อน
แก๊งนี้เป็นไงวะอะไรเงี้ย
<laughs> ว่ามัน feel ไหน ว่ามัน feel ไหน
ว่า feel ไหนนะมีลูก
<laughs> แม่บอกอีกคน
<laughs>
อืมเรื่องคนนี้ไปก่อน
มาถามใหญ่เลยแต่ละคน
คนนี้ก็จะไล่ไล่แสนดีไหมเนี่ย
ใช่อันนั้นแปดเดือน
นะ
อ
เออื
ม
มันดู size size เดียวกัน ที่เหลือเขาปีนได้แล้วเนี่ย
เขาเท่า เท่าเท่าเรลิน
<laughs> น้องไหนเขาปีน
เลลินก็แปด
เรลิน
ได้
เดือนเนาะ
ก็แปด
อุ้ยแต่เลลินเขาแบบ
เรลิน
แต่
ว่าไอ้นี่
คือน้อง
ดิน
แล้วอะ
คนนี้เนาะใช่ไหม
เออ
เลลินนั่งคลานและ ใช่ไหมคะของเรานั่งได้
ผมผมใครอะลูกอืมเนี่ย
ผมแค่แม่ปะ
ผมใครเนี่ย
ผมแม่ปะ
<laughs>
เอ้ย โอ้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 
เมามันเลยอะคะ สิบนิ้วใช้ครบเลยนะน่ะเราอะ
<laughs>
หึ สิบนิ้วเราเนี่ยมันใช้ครบเลยนะคะเนี่ย
สิบนิ้วพนม <laughs> อุ้ยนี่กินห่างปลาไม่อิ่มแล้วเนี่ยฮะ จ้า ฮัจ้าจ้าอุ้ยได้อะไรอะดอกกุหล
อิงน่าไม่เคยเจอหรอกกลุ่มเนี้ย
เออ
าบ ดอกกุหลาบ
ถ้าเคยเจอก็น่าจะเคยเจอโอมคนเดียว
ไม่เคยเจอ
โอ้ผู้หญิงผู้ชายผู้ชายอ๋อ
ผู้ชาย
นี่ไหม
อืม
เออ
อ๋อ
น้องโอมโอเคโอ้เปลี่ยนเยอะเนาะ คนไหนคนไหนคือลูกน้องโอมนี่แน่นี่แน่เลย
<laughs>
อันนั้นหนึ่งแล้ว
หน้าเหมือนมากเลยใช่
ชื่อ
อันนั้น
ไหม
น้องพร้อมปะ
หนึ่ง ไม่ อันนี้มอลเบก
โมไป
โมบิก
เนี่ยลูกสาวเนี่ย เมอร์โล
<laughs> ผิวดีมากขอบคุณค่ะ
อ๋อคนที่เกาะอยู่เนี่ยเหรอ
เออ
กำลังม่วนกำลังม่วนกับปลา
แล้วคนไหนคือแฟนน้องโอม
เนี่ยคนที่ยืนข้างเขา
ปลาแซลมอนวันนี้เป็นปลาแซลมอนนะคะ
อ๋อ
หกขวบแล้วคนโตอ่ะ
ชมคุณพ่อทีค่ะไม่เคยเห็นอ่ะคุณพ่อโผล่หน้ามา
อ๋อ โอ้คนนี้เหมือนน้องโอมมากเลยอ่ะ
อุ้ย
เด็กผู้ชายเนี่ย
ไอ้ว่าผู้หญิงเหมือนกว่า
เหรอ
อ๋อมีสองคนเหรอ
เดี๋ยวดูนะดูภาพมันฟิลเตอร์นะ
ปุ้ง อย่ามาแย่งฟิลเตอร์เขานะ
ไม่แล้ววะ นี่
นี่ไม่ได้แต่งหน้า
อืม อืมถ้าน้องโอมยังจำได้
ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะพี่กัดยางกัดเหรอ ยางกัดนี่ซื้อที่เซ็นทรัล ใช่ปะเซ็นทรัล
มีมีหมดทุกที่อ่ะ
มีมีก็มีหลายที่นะแต่ว่าต้องเป็นยางกัดที่
เออทำไมรู้สึกผู้ชายหน้าเหมือนเด๊ะๆเลย
เป็นเป็นที่โอ้ยที่โอ้โทษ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 ที่มันเป็นแบบว่า
เออแต่ก็เหมือนทั้งคู่
เออไม่ใช่อะ
ผ่าน
แบบทรงอะทรงหน้า
จะบอกว่ามอก หรืออยนะที่แบบว่าเด็กเด็กสามารถกัดได้ยางกัด
ผ้าอ้อมหนูอยู่ไหนคะเนี่ยหืม
จ้าจ้าจ้า
อันนี้อาจอาจเป็นแฟนของโมโมเอะของมิงอ่ะ
อ่า
ผู้ชายเนี่ย
อื
ไหนคะ
ม
เป็นเป็นเพื่อนกับพี่โอม
ดูหน้าหน่อย
อ๋อคือแฟนคือแฟน
โอมเราเนี่ย
จ้า
น้องผู้หญิงคนเนี้ยเหรอ
ใช่นะ
โอเค
อ๋อเออแต่ว่ารู้สึกคุ้นนะคนนี้แต่ว่าแบบอาจจะแบบเคย
พี่กัดยางกัดอูมีหลายที่เลยค่ะ
อันนี้โมเมนต์ที่เป็นเพื่อนกันมานานแล้วเพื่อนกันตั้งแต่
แต่อันนี้ซื้อที่เซ็นทรัล
เซนต์จอห์นแล้ว
อ๋อ
สวัสดีค่ะยางกัดอันนี้ก็เอาไว้กัดเพลินๆเผื่อ
แล้วยางกัดเนี่ยคะ
ยางกัดนี่ไง
ยางกัดอันเนี้ยค่ะอันห้านิ้วเนี่ยค่ะ
<laughs> อันนี้เอ่อ handmade ค่ะ
<laughs>
ดอกไม้ขึ้นยังดอกไม้หมายถึงว่าฟันใช่ไหมฟันใกล้แล้วค่ะ ใกล้ขึ้นแล้วแล้วป้าพานบอกว่าฟันเขาเริ่มไอ้นี่เวลาเช็ดสำลีอ่ะก็เริ่มติด
ดอกไม้ มันจะติดเหรออ๋อเหรอ เริ่มเป็นลายๆอะค่ะ
นี่ดีกว่า
เริ่มเป็นลาย
เอ เรลินดีกว่าเรลินขึ้นเจ็ดซี่แล้วจ้ะ
อ้าวอยู่นี่อยู่นี่ ฮะ
ๆเหรอ
เออ
ขึ้นเร็วมากอาจ้าจ้า
ที่แปดเดือนอะนะโอ้ทำไมขึ้นไวจัง
อืม ขึ้นเร็วมาก
อืม
ฟันจะเต็มปากอยู่แล้วลูก
<laughs>
<laughs> พี่เรลิน
แต่ดีเอาอะไรไปสู้กันดี
งี้ก็ต้องเรียกพี่ๆอะหรือเรียกเรียกเธอ
เธอ
<laughs>
เจนเดียวกันเธอ
ถ้าถ้าเดือนหนึ่งไม่นับ
อืม
<laughs> นับปี
เธอ ขอบคุณพี่เค้กค่ะพี่เค้กน้องเคนโอ้โหอ้าวนี่มันไม่ใช่ปลานี่
อือหือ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 
<laughs> สลับกัน
เป็นซี่ๆเหมือนกัน
โอ้เหรอคะ เหรอคะแล้วมันยังไงคะ ง่วงแล้วเนี่ยอันนี้คือง่วง
อืม
ง่วง วันนี้ไม่ได้ค่อยได้นอนเลย
ลากเสียงละ
อืมอืม
วันนี้
วันนี้ตื่นเต้นเหรอลูก
ไปไปเล่นอะไรกันมาวันนี้ ไปร้านอาหารเหรอหรือว่าอะไร
เป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไร
มันเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนแบบคล้ายๆฮาร์เบอร์แลนด์
เอาเอา
อ๋อเหรอ
แต่ว่า stand alone ออกมาทำกันเอง
เอา หน้าแม่มา
อ๋อ
<laughs>
อืม
แต่ก็มีอาหาร
คือเขามีเขาไปเช่าตึกเว้ย
อืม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 
เขาไปเช่าตึกเป็นตึกแบบเหมือนตึกร้างอ่ะ
น่าเอ็นดู
เออ
เออแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
น่าจะเช่าประมาณครึ่งหนึ่งเช่าในข้างในข้างในตึกใช่ไหมห้องเล็กๆแล้วก็
งดมื้อดึก เอ
ข้าง
แล้วก็
่อตอน
นอก
ลานข้างนอกลานข้างนอกก็เป็นแบบ
นี้ตอนนี้ถึงประมาณห้าทุ่มค่ะ
ทรายเป็นลานเป็น
เออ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 เหมือน
ห้าทุ่ม
หญ้าเทียม
เซ็นทรัลอีสต์วิวอืม
เป็นหญ้าเทียม
ตึ้มอ่ะ
แล้วก็มีปีนป่ายอะไรนิดหน่อยแล้วมีน้ำ
อืมอืมฮึมีน้ำด้วย
อ่ามีน้ำด้วยเป็นเหมือนสระน้ำแบบตื้นๆอ่ะ
เออ
เหมือนเป็นสวนน้ำเล็กๆไอ้ข้าง
เออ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 
อืม
ในก็เป็นแบบว่า
กินข้าวแล้วค่ะตอนนี้กินข้าวแล้วค่ะกินข้าวมาได้
เป็น ที่กินข้าวแล้วก็
เป็นห้องแอร์
กินข้าวมาได้หลายอาทิตย์แหละ
มีเอ่อห้องแอร์มีปีนป่ายอะไรอย่างเงี้ยเจอในห้องแอร์คนเยอะ
อ่า เออ มันร้อนอ่ะนะ
อาหารก็ใช้ได้
เหรอ ก็อาจจะไม่มีไม่มีค่าไม่มีค่าเข้าอะไรเงี้ยเอามีค่าเข้าด้วยเหรอ
กาแฟก็ ไม่ มีมี ผู้ผู้ชายผู้ใหญ่สี่ร้อยห้าสิบต่อสองชั่วโมง
ค่าเข้าเท่าไหร่สี่ร้อย
แลกเป็นอะไรได้ไหม
ถ้าสามชั่วโมงห้าร้อยห้าสิบ
โอ้
ก็
อืม
น่าทำเหมือนกันนะ
<laughs>
ไปดูแล้วน่าทำเลย
อืม
ทำให้มันสะอาดสะอ้านหน่อยมันก็
ที่ที่เล่น
ใช่ใช่ใช่
โอเคนะ อันนี้ก็โอเคสะอาด
ต้องดูสะอาด
แสน
สะอ้าน
สะอาด
ดีน่ารักขอบคุณค่ะ
นี่เหมือนเอา
ค่ะขึ้นค่ะ
เหมือนเอาเออเซ็นทรัลอีสต์วิวไอ้ตรงเพกาวนั่นมารวมกับฮาร์เบอร์แลนด์
ย้ายมา เออ
เพิ่งเห็นน้อง
มารวมกับสระว่ายน้ำที่เป็นแอ่งน้ำตื้นๆของเมกลางบางนา
ได้อยู่กับคุณแม่ ที่จริงก็อยู่อะแต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่าย
บางทีก็ไม่อยากไปฮาร์เบอร์แลนด์ก็มา
แม่เป็นตากล้องไง
เออใช่ใช่
นี้อย่างเงี้ย
แม่เป็นตากล้องแม่เป็นเบื้องหลังก็เลยไม่ค่อยได้เห็นคุณ
หืม
อาหารเขาก็ก็อาหารนะ
แม่
อ๋อแต่ค่าเข้าเอาไปแลกอะไรไม่ได้เลย
ก็แบบข้าวผัดกะเพราอะไร
เอ้า
ไม่
เอ้าทำไมหน้าแม่ซีดอย่างเงี้ยล่ะเอาหน้าแม่ขึ้นมา
ก็คือเป็นค่าเข้าไปเลย
หนึ่งสองสามอือเอ้า
ดูแล้วน่าจะรายได้ดี
เหมือนเดิม หนึ่งสองสาม
น่าจะรายได้
อุ้ย
จริงว่าคนน่าจะฮิตสไตล์อย่างนี้นะพี่เอิร์ธ
โอเค
แบบ
อยากเข้าห้างอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้
เออใช่หาที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ย
เตอร์ครับเตอร์ครับ
เตอร์ครับเตอร์ครับเตอร์
ตาแป๋วแหวว
เตอร์หางเห่าอย่างไอยหางกระดิกอย่างเดียวพอเอาเอาเอา
แม่ก็ หางเขา
หางหางกระดิกอย่างเดียวพอ
แม่ก็ง่วงแม่ง่วงลูกก็ง่วง วันนี้แม่อดไปด้วยเลยแม่มีถ่ายหนัง
อ้าวเหรอพี่เปาไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ได้ไปไปถ่ายหนัง
อ๋อพี่ก็ถึงว่าพี่ไม่เห็นลูกพี่เปาอ๋อเหรอพ
ถ่ายเวลาเดียวกัน ตอนี่แรก
ก็ว่าเอ้าพี่สอนมา
เออ ตอนแรกนึกว่าถ้าเกิดเช้าอาจจะเสร็จบ่ายอาจจะไปด้วยแต่
อ่าจะใช่ พอพี่เอิร์ธออกจากบ้านก็เที่ยงบ่ายแล้วมั้ง
บ่าย
เออ
อืมอืม
นัดบ่ายสอง
ขอบคุณค่ะ
อ๋อวันนี้เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว
คุณพ่อใช่พ่อเลี้ยงเดี่ยวไปกับป้าไงไปกับป้า
ไปบ้าน
<laughs> พ่อไปกับป้า เริ่มพูดยังยังไม่เริ่มค่ะเพิ่งเจ็ดเดือนเอง เพิ่งเจ็ดเดือนไม่รีบไม่รีบ
สั่งอะไรมากิน
อืม นี่คืออะไรคะโอ้
อีสานเหรอ
แสนดีรู้จัก
เนี่ย
รัตยาแน่เลย
ไหม
รัตยาดูได้ไง
เดา
วันนั้นไปกินไอ้นี่อ่าอะไรนะหม้อไฟไอ้
แจ๋ว
แจ่วฮ้อนไงเออแต่คนละ
แต่ช้อน
feel อะอะไรเงี้ย
อ่าอุ้ย
ล้างให้หน่อยค่ะ แต่คนละ feel กับที่เราไปกินอีกร้านหนึ่งอะ
อืมอืมอืม
อันนั้นจะปลาร้าคักๆแต่อันนี้จะ feel คล้ายๆจิ้มจุ่ม
ปลาร้าที่ไหนพี่พี่เปา
เหมือนแบบในซุปมันอะ
อุ้ยจริงเหรอพี่เปาว่ามันมีปลาร้าเหรอ
ที่นู่นน่ะนะที่เราไปกินน่ะนะ
เออ
หนูว่ามีนะ
เนี่ย
เหรออุ้ยพี่
อันนี้
แต่เออ
ทำไมพี่ซดได้ซดเอาซดเอา
ข้างในข้างในเป็นอย่างนี้
<laughs> กรี๊ดหนักมากอันนี้ก็ก็มี
ล้างน้ำเลยใช่ไหม
นมแม่ล้วนเหรอที่จริงก็ไม่เชิงล้วนแบบไม่ไม่ได้
โอ้ยใหญ่นะพี่เอิร์ธ
มีมีสลับกันเรื่อยๆค่ะ
ใหญ่
เพราะว่า
ใหญ่นะเนี่ย
ไม่เท่าไหร่
น้องคือน้องเป็นเด็กแบบไซส์จิ๋วไงก็มีแบบว่าอ่ากินนมนมอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะนมผงสลับด้วยนะคะ
เหรอ อ๋อใส่ดีใส่ชุดป้างออกไปหาเพื่อนนะคะ
อองฟองเหรอใช่ไหม
ไม่ใช่ไอ้
ตอนแรกใส่ชุด glitter
อ่าเออใช่กิต
ซอบ้า
glitter เต็มตัวเขาเลย
เออ glitter ซอบ้า
glitter คืออะไร
ฮะ
ผมยังออยแอบซอบ้า
อ๋ออ๋อ
หลุด
อ๋อเหรอ
เออใช่ glitter นี่ยังมีติดหัวอยู่เลย
เออ
glitter <laughs> กลัวเข้าตาเนาะ
กิตเตอร์ติดหัวอะ
ใช่
เหรอคะ
หลุดเยอะเลย
นี่นี่นี่เต็มชุดเขาเลย
เออ
ไม่ใช่บอกว่าชุดอะชุดนี้ที่ป้าซื้อ
อ๋อป้าชอบมากชุดนี้
มันน่ารักเออป้าพานใช่ไหม
ป้าพาน ชุดนี้มันดูน่ารักแบบอืม
แต่เขาใส่หวานไงชุดนี้
หอมจังเลย หอมจังเลยค่ะ
มันก็ดูเหมือนลงทุนไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ
น้องแสนดี สวัสดีพี่ๆนะคะพี่ๆกินข้าวหรือยังคะนี่คุณแม่
สามชั่วโมงเด็กห้าร้อยห้าสิบ
แต่คนเพียบเลยนะ
มี เนื้อเสือร้องไห้อืมเนื้อย่างน่ากินมาก
ผู้ใหญ่
โตมาพูดสุพรรณ <laughs> เห็นไหมพูดพูดเหนือไหมลูกพูดเหนือกับแม่ไหม
คือมันเหมือนเหมือนลงทุนทำร้านอาหารร้านหนึ่งอ่ะ เป็นว่า
เด็กนี่คือเด็กเด็กแบบ อ๋อเด็กสูงไม่เกินเจ็ดสิบ
นี่ นี่ไงเดี๋ยวแม่ให้ดูรูปวันนี้ที่แซนดี้ไปปาร์ตี้นะทุกคน
หรืออายุต่ำกว่าสิบเดือนไม่คิดค่าบริการแสนดีเข้าฟรี
แซนดี้
มี
อ๋อคุณพ่อก็เสียแค่ค่าคุณพ่อกับคุณป้า
น้องต้นข้าว
ใช่
อ่านี่มีเพื่อนแสนดีนี่ไงแก๊งแสนดีนี่
เพราะว่าวัยนี้ยังเล่นของเล่นไม่ได้ไง
แก๊งสเตอร์นะคะ
เล่นอะไรไม่ได้เลย
<laughs> แล้ววัยนี้ก็เลยยังไม่เก็บ
เล่นอะไรไม่ได้
เอ้าอยู่ไหน
แต่ข้างในก็แบบอ่ะอาหารก็
นี่ไงนี่ไง
ก็มีผัดกะเพรา มีสเต็ก มีของเด็กก็จะเป็นแบบก็มันก็มี
แก๊งแสนดีเห็นไหม
อ่
หลายอย่างนะ
แก๊งแสน
มีเฟ
า
แสนดีคนไหนคะ
รนช์ฟรายมีของกินเล่นเยอะ
อืมอืมอืมเป็นแนวของทอดทอด
แสนดีคนนี้
พวกแบบ
ของกินเล่น
โรลอะไรนะแฮมชีสทอดอะที่เป็น roll อะ spring roll ปอเปี๊ยะอะไร
อ่าอ่าอ่าปออ่าอ่าปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะแฮมชีส
อืม
แก๊งแสนดี
น้ำก็ พวกน้ำปั่น แล้วก็พวก cold press อะไร
อืม
ก็ basic ร้านคาเฟ่อะ
อื
basic คาเฟ่
ม
น่ารักจังเลยลินน่ารักมากเลย เลยดิ
อืม น้องคนนี้ชื่ออะไรนะ
เมลินเออ
เรลิน
เรลินลูกลูกฉัน
อืม
อ๋ออันนี้ลูกของโมโมเอะ
อือหือ
เมีย
นายญี่ปุ่นญี่ปุ่นไหม
น่ะหน้าหน้าเหมือนพ่อ
อืม
หน้าเหมือนคุณพ่อ
โอ้ยแกงนี้น่ารักว่ะ
เจ้าน่ะใช่
นะ
<laughs> แกงนี้น่ารัก
อือหือ
คุณปู่ไปไหนคุณปู่คุณปู่ไม่อยู่
เนี่ยไล่เรียกกันหมด
เออ
ค่ะ
ไล่เรียกกันหมดสามคน
เออแกงนี้น่ารัก
แล้วคือที่ที่ตรงที่เรานั่งกันอยู่ก็มีคนอื่นอีกเหรอ
หมีเยอะเลย
อ๋อเหรอ
ข้ามเหยียบกันมาเหยียบกันมาได้เด็กอะ
จริง <laughs> นี่แก๊งแก๊งใหญ่ไหม
รีบเล่นอะ ตอนหลังก็เลยย้ายย้ายไม่ได้นั่งตรงนั้น
<laughs> แต่ดีนั่งฟังรู้เรื่อง
เออแกงนี้น่ารัก
ทำไมเขานั่งแล้วเขารู้สึกว่าบ้านหมุนวะ รู้สึกวงวง
มันเล่นไว
เออแบบ วงวงเวงเวง วงวงเวงเวง
แต่โซนนี้จะน้อยหน่อยคนน้อยหน่อยโซนเนี้ยอันนี้เป็น
เว้ย แป๊บนึง
เป็นโซนนี้นี่อ่ะโซนอ่านนิทาน
อ๋อ
อืม
เขามีคนมานั่งอ่านนิทานด้วย
นะดีจัง
พี่พนักงานอ่ะ
อ๋อ
อ่านนิทาน
อืม
อ่านใส่ไมค์
แสนดีเอาผ้าอ้อมปู คันแน่เลย
อ่านใส่ไมค์
<laughs> ตัวเองนั่งบนผ้าอ้อมอยู่คนเดียวเลย <laughs> ดูดิ
ปลากลัวคัน
ไอ้รถเนี้ย
ดูดิ
ปลากลัวคัน
ไอ้รถเนี้ย เห็นรถเนี้ย
เออเออเออ
ที่ร้านที่บ้านเรามีอ่ะ
อ๋อเออ
ขายโคตรดีอ่ะ
เหรอ
เหรอ
เออ
ขายขายกลับบ้านได้ด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่หมายถึงว่า
มี
หมายถึงว่า
อ๋อ
คนใช้
ต่อ
คนใช้
บริการ
แถวกันเล่นอ่ะอันเนี้ย
มีคนใช้บริการ
ต่อแถวกันแบบหัดเดิน
เออ
แสนดีตอนนี้เจ็ดเดือนแล้วค่ะค่ะพี่เขาบอกว่าระวังก้างติดคอนะลูกต้องกินดีๆนะก้างมันติดคอได้ก้างอันนี้ทิ่ม นี่ <laughs> ก้างใหญ่มาก ปลาปลาพันธุ์อะไรให้พี่ๆทายดิ ปลาพันธุ์อะไรคะ ปลาพันธุ์อะไรทำไมจมูกมันยาวๆคะลูก อุ้ย ลุงติดตามตั้งแต่ตอนคลอดโอ้โหเจ็ดเดือนแล้วนะคะ ขอบคุณพี่พงษ์ค่ะคุณพ่อเอาคืนมาค่ะ
ก็หนูกินแล้วหนูก็โยนทิ้ง
อืมหนูชอบโยน อืม แม่มึนหัว อือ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 ว้ายอารมณ์ไม่ดีแล้วนะ
น่ารักดิ แก๊งเด็กๆชอบลูกสามคนเมื่อกี้เขาวัยไล่ไล่กัน
อืม อือหือ ตอนนี้เจ็ดเดือนแล้วค่ะ พูดถอนหายใจแล้วนะคะเออพ่อไม่ให้อ่ะพ่อเอาคืนมา
แต่ดีอยู่บ้านไม่เล่นเหรอไปเล่นข้างนอก
เห็นไหม อืมเจอเพื่อน
เราเป็นหญิงล้วนด้วย
เคเคเคหนูเริ่มง่วงแล้วนะ
<laughs> เออนั่นแหละน่ารัก
สามสาว
นี่ถ้าใส่ คาดผมสามคนนี่โอ้โห
สามสาว
เข้าแก๊งมากเลย
ช่วงนี้ถ่ายหนังอยู่ค่ะปีหน้าเป็นซีรีส์นะ เรื่องช่วงนี้ถ่ายหนังแต่หนังเป็นแบบ อีก อีกเวอร์ชันอีก character หนึ่งที่ไม่เคยเล่นเลยอะสนุกสนุกมากใช้พลังเยอะมาก
อืม น่ารักดิ
แชมป์แชมป์มันไล่ฟังมันเอาลูกอ่ะสามคนอ่ะไป
หนังเรื่องเนี้ย
cruise
อืม ของอะไรดิสนีย์เหรอ
ไปครูซอะไรดิสนีย์เหรอ
ไป cruise ไม่ไป cruise Royal Caribbean ไป cruise กัน
เอาที่เราไปอะเหรอ
เอาลูกไปอ่ะสามคนแล้วพี่เลี้ยงก็ไปคนเดียว
อืม
<laughs> พี่เลี้ยงดูไงหนึ่งต่อสาม
ก็มันก็ช่วยกันเลี้ยง
อ๋อ
สามคนพอดีไง
อ๋อเออเออเออ
สามคนพอดี
น่าจะเหนื่อยน่าดูเลย
ขอบคุณค่ะ
แต่ยังดีที่คนโตเขารู้เรื่องแล้วไงเขาก็ไม่ได้
อ่า
อืม
อะไรมาก
ไม่จอยจะมืออูหนูง่วงแล้วนะหนูขอไปนอนแล้วนะพี่ๆนะแม่ด้วย
โอ้เริ่มแอเออแอเออ
<laughs> แอะและแอะและ ว้านั่นไงนู่นน่ะเห็นไหม
อ้าว บายพ่ออีกรอบเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นุชค่ะ <laughs> พอขี้เกียจแล้ว
<laughs> ให้พ่ออีกรอบเลยอุ้ยหนุน
โอเค ไปแล้วนะทุกคน
แต่ดีมือไม้อ่อนแล้ว
ไปแล้วนะคะไปพักผ่อนแล้วแม่ไปหาอะไรกินก่อน
อืม
แม่เริ่มหน้ามืดแล้ว
เออร้องแล้ว
<gasps> ถอนหายใจถอนหายใจทำไม หึแต่ดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึง ดึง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 จะดึงดึง
หลายอารมณ์จังเราอ่ะ
ดึงดึงจะดึงดึงจะเนี่ยจะไปตัดผมแล้วนะ ตัดเล็มๆ <laughs> ตอนนี้ผมมันแหลมมากเลย บึ้มบึ้ม
ตัดเป็นหน้าม้าเรา ตัดเป็นทรงไหน
ดึมดึมเนี่ย
นะคะสวัสดีพี่ๆแล้วกดกดปิดไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กดเองได้ไหมลูกอ่ะกด กดเองเลยค่ะชอบกด อือหัวมันหอมจังเลยบ๊ายบายไปแล้วค่ะ บ๊ายบายมันแม่นาสิทธิ์แม่นาสิทธิ์มาก <laughs> แย่งแย่งฟิลเตอร์กับ <laughs> ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆ
แยกฟิลเตอร์ให้เหรอ แยกฟิลเตอร์หนูไม่ต้องใช้หรอกค่ะลูก หนูแก้มแดงแล้ว
ไปเจอกันไหมครับ